วันนี้แวะมาหาสายัญนะครับ กำลังทำอะไรอยู่ สายัญ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ใครตัดผมให้นี่
<laughs> โดนจับตัดผม
นี่
ครับ
เขียวบ่ โอ้ตัดผมยังจะไปทหารเลย อ่ะสวัสดี FC พี่น้องชาวช่อง YouTube ชาวเพจด้วยครับ วันนี้วาร์ปมาหาสายัญหน่อย เมื่อวานนี่ไป พากันไปไหน
เมื่อวาน
ไปเล่นน้ำ
ออกไปเล่นน้ำ
อ๋อ ไปเที่ยว ชายน้ำ
ไปเสียคิวไป เล่นน้ำสักหน่อย
อ๋อ เอ้า นี่ถอดอะไร
ครับ ล้างเช็คปั๊มอยู่
โอ้
<laughs> ล้างอยู่ ทำความสะอาด
เอ้ารื้อปั๊มตัวเดินออกแล้วบ่
ครับรื้อแล้ว
ออกทั้งสองเลย
ทั้งสามเลยสี่เลย
ทั้งหมดเลย
มอเตอร์ด้วยไอ้นั่นแหละยกคอด้วย
โอ้
เช็คใหม่หมดเลย
สายัญจัด ลงทั้งชุดเลยครับ ปั๊มทั้งหมดเลยมั้ง
<laughs> กลับทั้งหมดเลยเลยพี่
ปั๊มทั้งหมดเลย ปั๊มตัวเดินสอง
ครับ
ปั๊ม
ตัดตู้
ขึ้นตู้ ตัวหนึ่ง แล้วก็ปั๊มมอเตอร์ไปปั๊มยกคอ
ครับ
ตัวหนึ่ง
พ่นสี
โอ
สองตัวนั้นเสร็จแล้ว
้ นี่ครับ ตายแล้วบวชชีให้เลย
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เช็คหมดยัง
ล้างเช็คยังพี่ กลับเช็คเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ แล้ว เช็คเยอะไหม
ไม่เยอะหรอกพี่
ตัวนี้ไม่ได้ถอดใช่ไหม
มาขับเช็คครั้งแรกเลย ไม่รู้มันจะหายไหมเพจมันบางแล้ว
เหรอ
ครับ
แล้วเปลี่ยนใหม่ไม่ได้ใช่ไหม
เพจใหม่ก็2,000เกือบ3,000
อ๋อ
ต้องลองดูก่อน
ครับ ตอนนี้ปั๊มตัวเดินกับปั๊มขึ้นตู้อัดนะครับ
ส่วนในปั๊มตู้อันนี้ผมเปลี่ยนซีลแล้วซีลที่ซื้อมาวันนั้นเลย
อ๋อไอ้ปั๊มตู้อัดนี่เปลี่ยนเฉพาะซีลใช่ไหม
ครับเปลี่ยนซีลนะไอ้ตัวกลางอะปั๊มตัวกลาง
ตัวกลางนี่ของตู้อัดใช่ไหมนี่
ครับผม
เอา ไดกิน22
22
เหมือนจะใหญ่แท้ไม่ใช่ตัวนี้บ่
ใน
ตัวเนี้ย
ไม่ <laughs> มันนั่นเฉยมันรองข้างล่างเฉยนะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ปั๊มตู้อาจจะเป็นของไดกินครับส่วน ตัวเดินก็จะเป็นของอีตัน นี่อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ ปั๊ม ยก คอนะครับตัวเล็ก สุดท้ายก็ ปั๊มตัวเดินใช่ไหมตัวนี้
ครับไปดู
ปั๊มตัวเดิน
เพิ่งแต่รื้อเพิ่งแต่รื้อ
อันนี้เขาเรียกรื้ออะไรรื้อวิจัยใช่ไหม
<laughs>
ฮะ
ครับ
รื้อวิจัยใช่ไหม
<laughs> รื้อวิจัย
<laughs>
เกล็ดมันบางนะ
อ๋อไหน
มันบาง
เพจบางแล้ว
บางแล้ว
เราพอใช้ได้ไหมล่ะ
ต้องดูก่อนขัดดูนิดหน่อยครับ ข้างหลังก็ลายแล้วน้ำมันก็รั่ว ใช่ น่าสัมผัสมันแค่ไหน
หน้าเพจหน้าเพจ
ต้องล้างก่อน
ไอตัวฝุ่นมันเข้าไปก็จะมันไปเจอตัวนี้แหละก่อนใช่ไหม
ครับ
เพจบางๆเนี่ย
ครับเจอคู่นี้ก่อนเจอหน้านี่ก่อนสองหน้านี่
เจอคู่นี่แหละ
ส่วนตัวนี้มันอยู่นิ่งๆไม่ได้หมุนอยู่แล้ว
วันนี้ลมดีเนาะ ลมดีฝนจะตก
<laughs> ลมพัดลมทั้งสองตัวเลย
ฮะเอ้าพัดลม ว้าเนื้อลมดี
<laughs> พัดลมอยู่ข้างหลัง
โอ้พัดลมสองตัวเลย ย่า วันนี้ก็คืบหน้าไปแล้ว ส่วน ตัว ชุดคอตอนนี้สายันก็ใช้ ตัวลูกเตะเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
นี่
ลูกเตะหลังก็ทำ
ลูกเตะ ขึ้นตัวชุด กวักฟางนะครับ นี่ลูกเตะตัวนี้ลูกเตะตัวนี้ โอ้ อันนี้ทำตอนไหนนี่
ทำตอนเย็นครับตอนคืน
อ๋อตอนเย็นเมื่อคืนที่เราทดลองกันวันนั้นใช่ไหม
ครับวันนั้นครับสองตัวเลยพี่
สองตัว
เป็นวัวมาแล้วเดี๋ยว
อันนี้จะใช้สายพานกี่เส้นสายัน
ใช้เส้นเดียว
เส้นเดียวก็พอใช่ไหม
ครับมอเล่มันใหญ่ไม่เป็นไร
บอลเล่มันใหญ่แล้วเนาะ ดีครับ หรือชุดปั๊มออกหมดเลย
เดี๋ยวเราจะพ่นสีแล้ว
จะทำสีไปเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วปั๊มทำสีขาวเนี่ยไหม
เลือกทำสีอื่นดิ
สีอะไร
สีเหลือง
ปั๊มสีเหลือง
ไม่เป็นพระ
อ๋อ
เนี่ยเป็นไม่
เมื่อกี้จะไป <laughs> จะบวชแล้ว <laughs> เออ เอาบัวเขาได้ไหมน่ะ
ตอนนี้วัวมันเข้าทางนู้นนะพี่ให้มันเดินกินก่อน
อ๋อ วันนี้ก็แวะมาครับผมอัปเดต ข่าวสารบ้านเมืองเกี่ยวกับ รถอัดฟาง ตอนนี้สายันรื้อแล้วครับผม เพื่อความชัวร์แล้วก็ความแน่นอนนะครับ บอกว่า จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้นะแต่ว่าอยากจะให้มันชัวร์ก่อนมาตรฐานเลยนะครับ เผื่อใครซื้อไปก็จะได้ไม่ต้องไปเช็คใหม่เช็คอะไรนะครับตอนนี้ก็เช็คปั๊มหมดแล้ว โอ้โห เอายิ้มหน่อยดิ ทำเป็นหน้าปกหน่อย
หัวโล้น
<laughs> โอ้โหได้ช่างนี่ใช่ไหมช่างเขียว
เคี้ยวโกนหนวดให้แม่บอกผมตัดผม
อ๋อไม่ตัดผม โอ้บานดีนี่
ให้จับเลยจับ
<laughs> ไม่ถึงร้านแล้วครับไม่ว่าจะอะไร คนในบ้านนี่เป็นหมดเลยครับผม
อย่าปีน
โอ้โหนี่ใช่ไหมส่วน ปั๊มมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็ไม่เคยเห็นนะ
ครับ รื้อหมดเลยนะพี่นี่
โอ้รื้อเลย
ไม่มีอะไรอยู่เลย รื้อทุกอย่าง เดินไม่ได้นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง นี่ก็รู้
เป็นอย่างนี้เอง นี่ครับไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้เรียกว่าอะไรนะไอ้ นิ้วใช่ไหม
นี่นิ้วอยู่ข้างในนี่
นิ้ว
ครับนี่บล็อก ยังไม่ทันได้ถอดลูกปืนเลย ไม่ต้องขัดหน้ามันเลยหน้ามันลาย
อ๋อ
หน้ามันลายนะ
น้ำมันมันเข้าไปมันจะไปดันตัวไหน
นั่นตัวนิ้วนี่เลย
อ๋อดันจากช่องนี้ใช่ไหม
ครับ ครับถ้ามันอยู่ตรงอย่างนี้มันก็จะไม่เดินไป เวลา มันจะมีตัวลูกสูบอยู่ตัวนี้นี่
ลูกสูบดันมามันก็จะมันเฉียงก็คือไม่ฉีดน้ำมันใช่ไหม
นี่มันจะมีน้ำมันออกตรงนี้พี่ น้ำมันเข้าตรงนี้แล้วก็มานี่แล้วก็ ดันตัวนี้ซ้ายขวา พอดันปุ๊บมันจะเข้ามานี่ตัวนี้พี่ แล้วมันก็ยิงเฉียง มันก็จะเดินอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
ครับสลับกันไปมาไปมา
อ๋อคือเฉียงซ้ายเฉียงขวาคือไปหน้าเดินถอยหลังใช่ไหม
ครับครับ ตัวนี้แหละมันดันให้เฉียง ครับสองตัวนี้แหละถ้ามันอยู่ตรงๆก็มันก็จะไม่เดิน
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดมันเฉียงปุ๊บมันก็จะเดินฝั่งนั้น
จริงๆแล้วก็อยากศึกษาเหมือนกันนะระบบปั๊มเนี่ย อันนี้ได้วิชามาจากไหน
<laughs> อันนี้เคยทำ
ครูพักรักจำ
ครับเคยทำบ้างเลย
เคยทำมาเนาะ
ครับ
แต่ก็ทำมาก็ใช้ได้นะก็จบนะ
ครับ แต่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> ถ้ามีแท่นลองว่าจะทำแท่นเช็คสักตัวหนึ่ง
เอา แท่นนะ
ครับ
อ๋อคือเช็คปั๊มเป็นแท่นเช็คปั๊มเลย
ครับเช็คปั๊มมันก็แค่ใส่มอเตอร์หมุนเฉยๆพี่มันก็ใส่น้ำมันออกกับใส่น้ำมันเข้า
ครับ ใช่ใช่
มันก็มีเกียร์ดู เดินหน้าถอยหลังว่าขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ทำง่ายอยู่
พวกนี้นี่ อันตรายของเขาคือ พวกเศษอะไรนะเศษฝุ่นเนาะ
ครับ
เศษพวก ฟางเล็กๆหรือว่าเศษ
อันตรายสุดก็ น้ำมันแห้งเลย <laughs> น้ำมันแห้งนี่
น้ำมันแห้ง
<laughs> เรียบร้อยเลย
คือน้ำมันก็ต้องดูเนาะ
ครับ
ไม่ให้มันแห้งไม่ให้มันขาดนะครับ
ถ้าแห้งส่วนมากมันจะรูดข้างในเลย มันก็เพจไหม เพจไหม
คือตัวนี้มันต้องใช้น้ำมันรอเลี้ยงตลอดนะครับพวกระบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แล้วมันต้องใช้แรงอัดสูงสูงเนาะ
ครับ
แรงอัดของปั๊มอะ แรงดัน
แรงดัน
ตัวนี้ของอะไรนี่
อันนี้ของอีตันครับ
อีตันอีตัน อีตัน22ใช่ไหม
แต่มันไม่เห็นเขียนบอกเลยเบอร์ตัวไหนตัวไหน
อ่า
แต่ของไดกินมันจะเขียนฝั่งทางนี้
อืม
มันจะเขียนว่า22
ครับ
ตัวนี้ไม่เห็นเขียนอะไรไม่รู้ดูยังไง
โอ้โห <coughs> มาคลิปนี้มาพอดีเลย สายันรื้อ
มัวแต่นั่งเล่นนะ
<laughs> เออรื้อปั๊มครับผม ก็เอามา ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม สัก10 นาที <laughs> วันละคลิปวันละคลิปครับผม นะ วันนี้เสร็จไหม
นะครับ เสร็จพี่ประกอบชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวขัดก่อนถอดลูกปืนเอาแต่ตัวบล็อก
เนี่ยเสร็จ พรุ่งนี้ก็คงจะได้ ทำสี
ครับทำสีให้เสร็จพรุ่งนี้
เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เหลืองหมดเลยเนาะ
ครับ
สีเหลืองแล้วก็เอาทำรถเข็นด้วยเหรอ
<laughs> รถเข็นนี่ที่วางพ่นสี
<laughs> นี่ครับ ปั๊ม
แล้วก็จะทำบัลลังก์ก่อนหรือเปล่านี่
บัลลังก์
ทำบัลลังก์ฝาครอบ
ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะใกล้แล้ว
ครับ
ทำบัลลังก์เสร็จทำชุดฝาครอบทำชุด
ครับ
เก็บฟางยื่นออกมา เดินระบบสาย control ระบบสับปาก จบ ระบบอัดก็ เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ลอง
ครับ
หน้างานจริงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เอาคลิปนี้มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วครับผมขอบคุณ FC พี่น้อง ทุกท่านนะครับที่ แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ตอนนี้สายันก็เดี๋ยว เช็คปั๊มตัวเดิน2ลูกนี่ เปลี่ยนอะไรบ้าง หรือขัดเฉยๆขัดเฉยๆทำความสะอาด
ขัดเฉยๆพี่ ความสะอาดเห็นมันลายพี่ลายตั้งหลายตัว
หน้าเพจมันลายมันถึงไม่ค่อยไป
แล้วก็ขัดไอ้ตัวซีลคอด้วย ซีลคอ
ก็ขัดหมดใช่ไหมตัวไหนมันลายๆก็ขัดให้หมด
ครับตัวนั้นไม่เสมอ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณน้องสายันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม